เพราะพระองค์เป็นคนเดียวที่ เก่งที่สุด ทำคำพูดได้ไม่ผิด แม้แต่คำเดียว ตรัสกับอัคคิเวสนะบอกอัคคิเวสนะจำเดิมแต่เราเริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นในภายในพระพุทธเจ้าผู้เดียวที่พูดไม่ผิดอยู่คนเดียวผิดไม่ได้คนอื่นมีข้อผิดแน่นอน อย่างที่สอง คำพุทธเจ้าสอดรับกันหมด บอกภิกขุทั้งหลาย นับตั้งแต่ราตรีที่ตถาคตได้ตรัสรู้ กระทั่งราตรีที่ตถาคตได้ปรินิพพานตลอดเวลาระหว่างนั้นตถาคตได้กล่าวสอนพร่ำสอนแสดงออกซึ่งถ้อยคำใด ถ้อยคำเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเข้ากันได้โดยประการเดียวทั้งสิ้นไม่แย้งกันเป็นประการอื่นเลย คำพระพุทธเจ้าต้องสอดรับกันหมดและเหตุผลนี้เป็นเหตุผลที่พระองค์บอกทำให้พระองค์ได้รับการขนานนามว่าตถาคตเหตุผลของการได้รับพระนามว่าตถาคต นี้คือหนึ่งในเหตุผลว่าคำพูดสอดรับกันคนเดียวในโลกที่ทำได้ ดังนั้นเมื่อพระองค์ยกว่าท่านคนเดียวทำได้ที่เหลือจะทำได้ไหม ไม่ได้